สมมุติว่ามันถูกต้องตามหลักอย่างที่อาจารย์เล่ามา แล้วยังไงต่อ
ก็อย่างที่บอกไงว่าเราต้องมั่นใจว่ามันมีพลังมากพอที่จะเข้า และโดยเฉพาะตำแหน่ง
แล้ว อืม
ถ้าเปิดไม่ถูกเนี่ย มันก็จะทำให้
พลังงานไม่ดีไหมเอา
พลังมาไม่ถึง ก็ที่อาจารย์เคยพูดเปรียบเทียบไงครับว่าเวลาที่สมมุติว่าเราจะเอากระดาษมาสักแผ่นหนึ่ง
อืม
เราจะมาจุดติดไฟด้วยแสงอาทิตย์ ซึ่งต้องใช้เลนส์เป็นองค์ประกอบ
อืม อืม
การตะแคงข้างเลนแทนที่จะส่องเลนหน้าเลนหันเพื่อรับแสงแล้วปรับแสงให้โฟกัส
อืม
มาที่จุดความร้อนสุด ใช่ไหมให้แสงมันเข้มสุดมันก็จะเกิดความร้อนจนถึงจุดติดไฟแต่ถ้าเราลองเอาด้านข้างเนี่ยเลนส์มันก็ผ่านไม่ได้ทำหน้าที่ซึ่งก็เปรียบเหมือนประตูบ้านต้องเปิดด้านหน้าเสมอไม่ใช่ไปเปิดด้านข้างเพราะเปิดด้านข้างมันเป็นการลู่พลัง
อืม พลังไม่มาอืมอืม
พลังก็ไม่มา ถ้าเป็นในลักษณะนี้ประตู ผิดตำแหน่งด้านหน้าโอเคคุณเปิดประตูด้านหน้าเหมือนกันแต่ด้านหน้าหน้าตำแหน่งไหนก็เหมือนกับในลักษณะที่เราขยับเลนเข้าออก
โอเค อืม
ใช่ไหมถ้าไม่ได้ตำแหน่งโฟกัสที่ถูกต้องที่สุดพลังมันไม่สามารถรวมแล้วให้ความร้อนสูงสุดที่ติดไฟได้ ประตูก็เหมือนกัน ฮะถ้าเลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้ตำแหน่งที่ถูกต้องตำแหน่งนั้นถึงเปิดประตูได้ ไม่ยังไม่มีปัญหาเปิดเข้าเปิดออกถูกต้องหมด ฮะเราก็แน่ใจว่าหมิงถางดีแต่ประตูตั้งผิด ก็ไม่ได้พลัง
อืม